กิโลคะเนี่ย
โลกนี้ประมาณ8 ถึง 10ครับ
โอ้โห
8 ถึง 10 โล
นี่คือตกไซส์
ไซส์นะครับ
นี่คือไซส์จัมโบ้ครับ
จัมโบ้
ใช่จัมโบ้
ตัวนี้ส่วนใหญ่เข้าห้องเย็น
อ๋อ ก็คือมาตรฐานที่เป็นเกษตรปลอดภัยค่ะใช่ไหมคะ
ทำไมมาถึงได้คำว่าหนามสะอาด
น้ำสะอาด
คอนเซ็ปต์เขา
นั่นคือการบำรุงนะครับ ยาบำรุงฆ่าแมลงอันนี้คือเขาถึงก็อยากฝากให้พี่น้องชาวไทยนะครับเปิดใจลิ้มลองทุเรียนภูเขาไฟของขึ้นชื่อของดีศรีสะเกษ
น้องอะไรนะ มันจะไม่อบไม่ร้อน จังหวัดศรีสะเกษ เคยรู้จักเขาแต่น้องฟีฟ่าค่ะแต่ว่าชื่อจริงชื่ออะไรต้องสัมภาษณ์เองแล้วล่ะค่ะ อันนี้เกรดนี้ส่งโมเดิร์นเทรดนะ กิโลคะเนี่ย
โลกนี้ประมาณ8 ถึง 10
โอ้โห
8 ถึง 10 โล
นี่คือตกไซส์
ไซส์นะครับ
นี่คือไซส์จัมโบ้ครับ
จัมโบ้
ใช่จัมโบ้
ตัวนี้ส่วนใหญ่เข้าห้องเย็น
อ๋อห้องเย็น
เข้าแกะ
สวนนี้เป็นสวนแรกที่แบบ เกิดปางมาก
ต้องป้ายยาอยู่เนาะ
ถ้าพูดถึงจริงก็มันก็แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ป้าย
เราเริ่มจาก
ปกติก็ปรับก่อนหน้านี้
นี่ค่ะพี่ใหญ่ ก็คือมาตรฐานที่เป็นเกษตรปลอดภัยค่ะนะคะอันนี้จะเป็นคณะทำงานของท่านจุรินทร์กระทรวงพาณิชย์ค่ะ ร่วงทุเรียนเขาจะช้ำใช่ไหมคะ
ทำไมมาถึงได้คำว่าหนามสะอาด
น้ำสะอาด
คอนเซ็ปต์เขา
ผมจะใช้คำว่าอะไรดี นั่นคือการบำรุงนะครับอยู่การบำรุงครับคือเวลา ยาบำรุงฆ่าแมลงอันนี้คือเขาถึง
มาตรฐาน GI นะคะ สวนนี้โอ้แต่สวนนี้ของเขาสวยจริงนะ
ก็อยากฝากให้พี่น้องชาวไทยนะครับเปิดใจลิ้มลองทุเรียนภูเขาไฟของขึ้นชื่อของดีศรีสะเกษนะครับอยากให้ลองชิมทดลองดูนะครับว่าทุเรียนรสชาติกรอบหวานมันเป็นยังไงของดีศรีสะเกษครับ
วันนี้เรามาเยี่ยมสวนนี่เป็นสวนแค่หนึ่งสวนในที่น้องฟีฟ่าเขาเป็นผู้รวบรวมนะคะที่ความมุ่งมั่นปรารถนาของดร.จุ๋มที่ทำสานต่อ ระหว่างกระทรวงพาณิชย์กับกระทรวงเกษตรก็คือการตลาดนำการผลิตค่ะนะคะคอนเซปต์ของเราก็คือการตลาดต้องนำการผลิตก็คือต้องมีตลาดให้กับเกษตรกรนะคะและตัวเกษตรกรเองเนี่ยไม่สามารถขับเคลื่อนด้วยตัวเองที่จะไปขายใน modern trade หรือห้างสรรพสินค้า หรือตลาดส่งออกได้ด้วยตัวเอง เนื่องจากเขาจะต้องดูแลทั้งสวนนะคะ ดูแลทั้งครอบครัว และก็ต้องดูแลพืชผลของเขา เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราต้องหาคนกลางที่ไม่ใช่พ่อค้าคนกลางนะคะเขาเรียกว่าล้งชุมชนนะคะ เราจะมาสร้างล้งชุมชนด้วยกันค่ะ โดยเฉพาะเราจะเปิดมิติใหม่ของเรานะคะ ในเรื่องของทุเรียนเป็นหลักก่อนว่า เราจะทำเรื่องล้งชุมชนทุเรียนนะคะ วันนี้เราก็เจอดาวนะคะเขาเรียกว่าดาวเด่นนะคะ ดาวในป่าทุเรียนค่ะนะคะ ก็จะมีน้องฟีฟ่าที่เขาเป็นเด็กรุ่นใหม่นะหัวไวใจสู้นะคะ ซึ่งตัวเขาเองก็เป็นเกษตรกรลูกหลานของเกษตรกรเหมือนกันนะคะ เขาจะสามารถรู้ว่าสวนไหนคุณภาพสวนไหนดีนะคะ หรือถ้าซื้อไปแล้วบางทีทุเรียนมันอยู่ในลูก เราไม่รู้หรอกค่ะข้างในมันเป็นอย่างไร เขาก็จะสามารถที่จะเคลมลูกค้าได้ หรือตอบโจทย์ลูกค้าได้ และก็สามารถที่จะเอามาปรับปรุงสวนที่เขาเอาไปเนี่ยค่ะว่าสวนนี้ไม่มีคุณภาพอย่างไรต้องปรับตรงไหนนะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือประโยชน์ของล้งชุมชนค่ะ